ตอนนี้พนักก็ขึ้นไปนั่งข้างบนแล้วนะครับผม อันนี้หัวน้ำน่าจะปิดตาบ่นัด เพราะว่าผึ่งมันถอดรอบที่สองแล้วนะ อันนี้ผึ้งถอดแล้วนะครับผมรอบนี้ รังแรกรังอ่อนนะครับผมรังนี้ก็ ถอดไปแล้วนะครับชุดหนึ่ง ถอดเกือบจะหมดแล้วนะครับ หัวน้ำก็ปิดตาสวยเลยนะครับผม พ่อเห็นอยู่ เซฟตี้อยู่ข้างหลัง หัวน้ำลังนี้น่าจะมี ถึง10 โลแน่นอนนะครับผม ฟ้าครึ้มแล้วนะครับผม มีเมฆมาบังให้อยู่นะครับผม ตอนนี้พานนั้นก็ตัดเสร็จแล้วนะครับผม โอ้หนักหนักดูทรงน่าจะหนักนะครับผม บางคนข้อมือถ้าไม่ข้อมือไม่แข็งนี่ มีหลุดนะครับผม นั่นก็ตัดเสร็จแล้วนะครับผมก็เหลือแต่จะลงแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเดินไปดูหัวน้ำกันนะครับผมว่า จะใหญ่ขนาดไหนนะครับผม นะครับ
อืม
ลังที่สองก็ลงมาแล้วนะครับผม กะว่ากิโลลังนี่
10ครับ10ได้
พรานขวัญบอกว่ามี10เท่าไหร่นะ
10 โลครับ น่าจะได้ 10โล
10 โลนะครับผม ลังนี้ก็หัวใหญ่กว่าลังแรกนะครับผม
ครับ
โอ้
สวย
สวยงามมากนะครับสองลังนะครับผม ตอนนี้พานนัดก็กำลังตอกถอยลงมานะครับผม อันนี้ก็ลงมาแล้วนะครับผมสองลังก็ประมาณ18โลได้นะครับ
ชั่วโมง
ดูครับอันนี้พานโนตเป็นคนถือนะครับผม
แบ่
สีน้ำสวยนะครับ
งคนละหัว
อันนี้ก็แบ่งคนละถุงนะครับผม
คนชี้เป้า
คนชี้เป้านะครับแบ่งคนละถุงเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพานนัดด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ชมครับผม
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ